โอเค มาต่ออีกคลิปหนึ่งนะจ๊ะ ใส่ต่างหูใส่แว่น <laughs> คือใส่แค่จะทำคลิปนะ แล้วเดี๋ยวทำสวนนี่คือถอดออกนะ ก็ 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 ก็จะบอกว่า ช่องในกายของเรา ช่องในกาย หรือช่องว่างในกาย หรือคลื่น หรือพลังชีวิตเนี่ย มันคือเรื่องราวเดียวกันนะ ช่องในกาย ฝรั่งเขาจะใช้คำว่าช่องว่างในกาย หรือช่องในกาย คือคุณนึกถึงจักรวาลนะ ที่เราเห็นดวงดาวนู่นนี่นั่นเนี่ย ทำไมมันลอยอยู่ ทำไม เออ แล้วทำไมในเราอยู่ในโลกของเรา ทำไมเราไม่ลอย มันมีการ มันมีแรงดึงดูดยังไง แล้วมันมีช่อง คือกำลังจะบอกว่า ช่องว่างของจักรวาลน่ะ ก็คือเขาใช้การ เขาเรียกว่ามันทุก ทุกอย่างมันคือพลังงานสสาร และมันอยู่ได้ด้วยของพลังงานที่มัน มันแค่อะพลังงานที่มันห่อหุ้มอะนึกออกปะทุกอย่างคือพลังงาน เพราะงั้นแล้ว เวลาที่แอมเล่าให้คุณฟังเรื่องของพลังเนี่ย ให้คุณนึกถึงอะตอม อืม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 กลมๆเนี่ยนะ กลมๆมานึกถึงเม็ด เม็ดอันนี้กันเนี่ย กลมๆอ่ะ ตรงกลางของอะตอมของเรา เล็กที่สุดในร่างกายของเราก็คือสสารพลังงานทั้งหมดอ่ะ เออ สสารพลังงานทั้งหมดในโลกใบนี้ในจักรวาลเนี้ย เล็กที่สุดของเขาก็คืออะตอม แต่ว่าในอะตอมอ่ะ มันยังมีนิวเคลียส มีอิเล็กตรอนโปรตอน นึกออกป่ะ แล้วมันยังมีช่องว่างที่มันอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นจะบอกว่าอะตอมเล็กที่สุด ก็ไม่ใช่ มันก็คือมีนิวเคลียสข้างในที่มันเล็กที่สุดอีก แล้วก็ยังมีพลังงาน แล้วก็มีช่องว่าง มีอิเล็กตรอนนิวตรอนที่มันอยู่ล้อมรอบนิวเคลียส และมีตรงกลางระหว่างตรงนั้นอีก นึกออก นึกออกไหม เพราะงั้นเล็กที่สุดในร่างกายของเรานะ แล้วก็กลายมาเป็น เอ่อ เอ่อ อะตอมนะ อะตอม แล้วก็จะมี เอ่อ รวมกันเป็นนะ รวมกันหลายๆ รวมกันมาเป็นเซลล์ มาเป็นอวัยวะ มาเป็นร่างกายแต่ละอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม เพราะฉะนั้น เราไม่ได้นะ สมมุตินะ สมมุติ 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 สมมุตินะ สมมุติ อ่ะ มีเสียงตุ๊กแกมาด้วย <laughs> บ้านหลังเล็ก บ้านหลังเล็กอยู่นี่ เดี๋ยวให้ดู ให้ฟังเสียงตุ๊กแก ไกลยังไง อ่า อ่า กลับกล้องได้ไหมเนี่ย เอามันไม่ให้กลับแบบนี้อ่ะ เออ ไม่เป็นไร ไม่ดูแล้วกัน โอเค ก็จะบอกว่า เอ่อ ช่องว่างในกายของเราให้ สมมุตินะ สมมุติเลยนะ สมมุติว่า กายเนื้อของเราเท่ากำปั้นน่ะกายพลังของเราเนี่ย จะเท่ากับหนึ่งสนามฟุตบอล เพราะฉะนั้นคุณคิดดูว่าแล้วกายหยาบของเราเนี่ยกายเนื้อของเราเนี่ยมันกี่กำปั้นแหละแล้วมันเปรียบเปรียบเทียบกับ กี่สนามฟุตบอลในกายพลังเพราะงั้นคุณจะสังเกตว่าเฮ้ยถ้าฉันปรารถนานะถ้าเกิดฉันคิดว่าฉันคิดถึงคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะ ห่วงพลังของเราเนี่ยมันนำพาไปเองนึกออกป่ะว่าให้คนนั้นก็คิดถึงเราเราคิดถึงเขาให้เขารู้ว่าเราคิดถึงเราแล้วก็โทรหาเราเนี่ยเป็นเรื่องปกติจริงๆมันไม่ได้เป็นเรื่องไสยศาสตร์อะไรวิทยามันไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์มันคือเรื่องของ วิทยาศาสตร์อะนึกออกป่ะวิทยาศาสตร์ แล้วก็ ถ้า ฉันจะไปห้างสรรพสินค้าฉันจะไปตลาดฉันจะไปตรงนู้นตรงนี้ ฉันมีที่จอดรถนึกออกป่ะ นั่นแหละมันคือวิทยาศาสตร์นึกออกป่ะมันคือวิทยาศาสตร์นึกออกป่ะหรือว่า เออ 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 คือ ช่องว่างในกายของเราอ่ะมันเชื่อมกับความคิดจิตอารมณ์ ความคิดจิตอารมณ์เพราะงั้น ถ้าเรา มีพลังชีวิตหรือช่องว่างในกายนะ เอ่อ เหมือนที่ดำเคยบอกว่าจะดำ เมื่อปีห้าสี่จะดำพูดว่าจะดำโปรแกรมว่าฉันมีรายได้เท่านี้บาทแล้วมันสำเร็จอะแล้วฉันขายสินค้า เครื่องนี้ได้จำนวนเท่านี้แล้วมันเป็นตามนั้นอะนึกออกปะคือ คลื่นพลังอันนี้แหละที่มันทำงานผสมผสานกับคลื่นพลังของหินคริสตัล และก็ผสมผสานกับ คลื่นพลังของจักรวาลอะที่มันมาด้วยกันอะคุณเข้าใจความหมายไหมคือกำลังจะบอกว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือคลื่นพลังงานทั้งหมดนึกออกปะมันคือคลื่นพลังงานแต่ไม่ใช่ว่า ตะโกนไปที่จักรวาลตะโกนขึ้นไปบนท้องฟ้าว่าฉันนะ ต้องการมีฉันต้องการจำหน่ายเครื่องนะหนึ่งหมื่นเครื่องอะไรเงี้ยฉันไม่ได้จักรวาลเขาไม่เข้าใจความรู้สึกของเรานึกออกปะแต่เรามีพลังมีความคิดจิตอารมณ์ คือ โปรแกรมจะพูดก็ได้แต่ว่าให้มันเป็นความรู้สึกเข้าไปอย่างนั้นน่ะนึกออกปะแล้วมันจะก็จะเกิดขึ้นตามนั้นจริงๆนึกออกปะ เหมือนคุณอยากได้แฟนอยากได้อะไรอะไรทุกอย่างมันคือวิทยาศาสตร์นะแต่บางคนที่ยังที่ยังไม่สำเร็จเนี่ย มันเกิดจากที่ว่า คลื่นพลังงานของคุณมันไม่เข้มข้นไง คลื่นพลังงานของคุณมันไปคิดแต่เรื่องเก่าๆมันไปคิดแต่กังวลเรื่องใหม่ๆแล้วมันก็ไม่ได้มีความเข้าใจในปัจจุบัน ความทรงจำที่มันไม่ใช่ คือเหมือนเช่นอ่ะเหมือนเช่นเหมือนเช่นเหมือนเช่นจะทำกับอาจารย์เทพในอดีตเราถ้าเกิดเราบอกว่า ถ้าถ้าเราบอกว่า ไอ้เครื่องที่มาปีห้าสี่ เราไม่สามารถจำหน่ายได้หรอกเพราะว่าประเทศไทยยังไม่รู้สึกเอ้ยประเทศไทยยังไม่รู้จัก ก็จบจริงไหมมันก็จบเพราะว่าคลื่นพลังงานของเราเป็นอย่างนั้นมันก็จะไปเรโซแนนซ์ จักรวาลก็จัดการให้เราเรียบร้อยว่าเอ้ยมันไม่มีใครรู้จักไม่มีใครซื้อของยูหรอกนึกออกปะแต่เรามั่นใจเครื่องของเราเราใช้แล้วดี เรามาพูดเรามาคุยเราโปรแกรมว่ามันจำหน่ายได้แล้วเท่านั้นเครื่อง และเราทำมันด้วยทุกวันทุกวันพูดจนเราสามารถสำเร็จตามนั้นได้เพราะว่าคลื่นพลังข้างในของเราความคิดจิตอารมณ์ของเรามันสำเร็จตามนั้นไปแล้วเข้าใจเข้าใจความหมายใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้ว คนเนี่ยนะที่แบบว่า ทำไม ทำไม ช่องว่างในกายจำเป็นยังไง คุณรู้ไหมว่าคนที่มีความ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยจำนวนหนึ่งหรือว่าชาวต่างชาติจำนวนหนึ่งเยอะๆเลย ที่เข้าใจเรื่องของ crystal vibration ก็คือเรื่องของการ การที่ปล่อย มันเป็น vibration แบบไม่สามารถไปสัมผัสได้ด้วยกายเนื้อนะต้องใช้กายพลังเท่านั้นนึกออกปะสัมผัสด้วยกายพลังเท่านั้นอย่างเครื่องนี้คุณไม่อยากได้พลังของเขาหรอกคนธรรมดาคนธรรมดานะคิดมากฟุ้งซ่านทุกข์เศร้าเสียใจในเชิงที่มันแย่ คุณไม่อยากได้พลังจากเขาเขาก็ให้ซึ่งถ้าเป็นปกตินะ ถ้าเป็นปกติถ้าเป็นคริสตัลปกติทั่วๆไป ถ้าเป็นคริสตัลปกติทั่วไปนะคุณจะต้องมีสมาธิแบบมหาศาลคุณต้องนิ่งสงบคุณต้องเข้าใจเรื่องของคลื่นพลังคุณต้องฝึกคุณต้องทำความเข้าใจกับมันคุณต้องเรียนรู้คุณมาวางนานมากกว่าคุณจะสัมผัสพลังเขาได้แต่เนี่ยสัมผัสได้เลยเพราะว่าเชตามวางไว้กับเครื่องตลอดและบ้านเชตามตอนนี้เปิดไว้ สี่เครื่องเอามาตรงนี้หนึ่งเครื่องมันคลื่นพลังมันเป็นห่วงพลังที่ครอบคลุมบ้านเราอยู่แล้วนึกออกปะคุณจะสัมผัสได้เลยเพราะงั้น คนในบ้านนะ มันจะซอฟต์อ่อนนุ่มไปเอง ต่างประเทศหรือคนในประเทศไทยบางกลุ่มบางคนจะเข้าใจว่าการดูแลรักษาร่างกายหรือการทำให้ร่างกายย้อนวัยไม่ใช่แค่เรื่องของกายเนื้อ มันจะต้องผสมผสานด้วยกายพลัง กายพลังสำคัญเพราะกายพลังมีมากมาย มากมายอ่ะเออมีมากมาย กว่ากายเนื้อมากๆเพราะฉะนั้นแล้วนะคุณจะดูแลแค่กาย เนื้ออย่างเดียวไม่ได้อย่างวันนี้สมมติว่าคุณป่วยนะใครก็แล้วแต่ในบ้านของคุณป่วยนะแต่ว่าคุณยังใช้โทรศัพท์คุณยังมี Wi-Fi คุณยังมีทีวีคุณยังมีวิทยุคุณยังมีคลื่นไมโครเวฟที่บ้านของคุณ หรือคุณอยู่ในพื้นที่ที่มันจะต้องมีแบบ many many อ่ะ <laughs> คือเยอะๆมากในเรื่องของคลื่นพลังงานที่มันมาทำร้ายทำลาย เชื่อเถอะฟื้นยากนึกออกไหมฟื้นยากมาก ถึงแม้ว่าคุณบอกว่าอุ้ยฉันจะทำห้องคลีนอย่างดีแต่ห้ามคนมาเยี่ยมมาอะไรแต่หูรอบบ้านของคุณ โพสไทม์ไลน์นู่นนี่นั่นเล่นอะไรทุกอย่างที่เกี่ยวกับ Wi-Fi คนป่วยในบ้านของคุณไม่มีทางที่หายป่วยนึกออกปะ เพราะว่าคลื่นพลังนี่มันสำสำคัญมากๆเข้าใจไหมมันสำคัญแต่คนน่ะไม่เข้าใจว่ามันสำคัญ อันนี้อาจารย์ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังว่ามันจำเป็นมากๆจำเป็นมากๆเลยนะว่าทุกวันนี้มนุษย์อ่ะบางทีเราลืมไงเราลืมว่า เอ่อในกายในกายของเราอ่ะมันมีช่องในกายช่องว่างในกายนะเหมือนหินอันนี้อันนี้หินสีชมพูก็คือหินเรื่องของความรัก คือถ้าเกิดคนที่เข้าใจเรื่องของพลังของหิน อันนี้คือพลังงานสสารนึกออกปะ เอ่อเขาจะมาเสริมเฉพาะพลังความคิดจิตลมของเราจะเป็นในเชิงบวกเพราะงั้นอะไรที่เป็นในเชิงลบมันจะไม่ถูกทีอัพมันจะค่อยๆหายไปนะมันจะเป็นในเชิงของเชิงบวกเพราะงั้น ถ้าคนที่ชอบของคริสตัลจริงๆอ่ะ จะไม่ได้จะชอบแบบก้อนดิบๆแบบนี้ ที่ยังไม่ได้ไปทำร้ายทำลายอะไรมันนึกออกปะ แต่ก็ ถ้าไม่ได้ผ่านองศาเยอะๆเนาะความร้อนเยอะๆมันก็ยังคงพลังของมันนั่นแหละเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะเอาแบบเพียวๆแบบเนี้ย นะเอามาประดับบ้านเอามาวางในบ้านวางโครงข่ายพลังในบ้านทำใกล้ๆกับอ่างแช่ตัวห้องนอนห้องครัวคือทุกอย่างที่ เอาพวกคริสตัลหรือหินต่างๆเหล่านี้ไปวางเนี่ยคุณผู้ชมจ๋านะ คุณจะมีพลังพิเศษกว่าคนอื่นๆ พลังพิเศษแค่คุณมีความสุขแล้วใครที่มาพูดคุยกับคุณแล้วพูดในเชิงลบแล้วคุณไม่รับอ่ะ อันนี้ก็สุดยอดแล้วนะนึกออกปะเพราะทุกวันนี้สังคมมัน เยอะแยะมากมายมากๆไอ้เรื่องที่แบบว่า เป็นเรื่องความทุกข์เศร้ากังวลเสียใจเนี่ยมันเยอะมากเพราะงั้นแล้ววันนี้ช่องในกายของคุณช่องว่างในกายของคุณนะ มันหรือว่าพลังชีวิตของคุณมันคือส่วนสำคัญที่ทำให้ความคิดจิตอารมณ์ของคุณเนี่ยไปในทางไหนนึกออกไหม วันนี้สังเกตตัวเอง วันนี้สังเกตตัวเองว่า นะช่องในกายนะมันมีส่วนนะ คือถ้านะกับเชิญคนจะบอกว่าถ้าวันนี้ ถ้าถ้าวันนี้คุณมีคลื่นพลังคริสตัลพันเท่าไปครอบครองเนี่ยแล้วมันทำให้อารมณ์ของคุณเนี่ยไม่ซัดส่ายไม่สวิงขึ้นลงไม่ปี๊ดไม่เหวี่ยงแบบ เนาะอยู่แบบ normal เข้าใจอะนะคุณจะไม่เสี่ยงเป็นไบโพล่านะนึกออกปะเพราะสภาวะของไบโพล่าพื้นฐานง่ายๆเลย นอนนอนไม่หลับอันนี้แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ เออเขาเรียกว่า อาจจะทำให้ อารมณ์ที่มันแบบว่าดีใจมากเกินไป เอ่อเสียใจเกินไปทุกข์เกินไปนะคุณเห็นหลายๆคนแล้วกันที่เป็นไบโพล่าตัวเนี้ย ถ้าคุณนะถ้าคุณนะ เอ่อมีอารมณ์ที่มันมันไปกลางๆอ่ะแล้วเข้าใจ ทั้งตัวเราแล้วเข้าใจทั้งคนอื่นแม้แต่คนอื่นเขาก็ทำเรื่องไม่ดีหรือทำเรื่องดีหรืออะไรก็แล้วแต่คนที่ทำเรื่องดีคุณจะมีสภาวะอารมณ์ที่อยากจะชื่นชมยินดีกับเขา แต่ถ้าเกิดคนที่เขาทำไม่ดีในออนไลน์ตอนนี้คุณจะรู้สึกเข้าใจเขา และคุณจะอยู่แบบมีความสุขอารมณ์แบบผ่อนคลายแบบนี้และคุณจะนอนหลับลึกหลับ deep sleep ได้ง่ายขึ้นอันนี้เป็นที่มาว่าเฮ้ยทำไมถึงจะไม่เสี่ยงเป็นโรคไบโพล่าก็เพราะว่าเราผ่อนคลายเราสบายๆเราจะนั่งสมาธิได้มากขึ้นเราจะนั่งพลังได้มากขึ้นแล้วเราจะรู้สึกอารมณ์ดีมากขึ้นอันนี้สำคัญที่สุด จะทำจะตั้งใจมาพูดเรื่องของ พลังคริสตัลให้คนเนี่ยเข้าใจเรื่อยๆเพราะว่า ตอนนี้นะคนเป็นโรคมะเร็งกันเยอะนะคนเป็นป่วยเรื่องลักษณะของสภาวะของอารมณ์อ่ะมันเยอะแล้วคุณจะไม่มีใครช่วยคุณได้เลยนะตอนนี้ สิ่งที่ช่วยคุณได้ก็คือเรื่องของพลังของคริสตัลเท่านั้นนะคุณเอาไปวางไว้แล้วคุณเปิดนะ เปิดที่หัวเตียงของคุณก่อนคุณที่อยากจะทดลองทดสอบเครื่องนี้ไว้ที่หัวเตียงคุณก่อนแล้วถ้าเกิดคุณทำงานที่ นอกบ้าน คุณอาจจะถือไปด้วยนึกออกปะคุณอาจจะถือเครื่องนี้ไปวางที่ทำงานของคุณด้วยก็ได้แล้วแต่นะถ้าเกิดคุณมีสร้อยแบบนี้คุณก็ไม่ต้องเอาไปแล้วแต่คุณก็เปิดไว้ที่บ้านแล้วแต่นะแต่สำหรับเชตามคือเปิดไว้ที่บ้านแบบนี้ห้าเครื่องบอกเลยว่า มันซอฟต์อ่อนนุ่มในความรู้สึกของเรามากๆเลยเพราะงั้นช่องว่างช่องว่างในกายช่องในกายพลังชีวิตของคุณเนี่ยมันมีความสำคัญนะมันไม่ใช่แค่เรื่องของกายเนื้อของเราอย่างเดียวนะโอเคอ่ะ เรื่องต่อไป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  นะ ช่องว่างในกายนะก็จะทำจะทำก็อยากจะมาเล่าอ่ะเพราะว่าคือเรารู้สึกดีกับมันไงนะเพราะฉะนั้นนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น อ่า อ่ามียุงแล้วอ่ะมียุงแล้วอ่ะเริ่มมืดแล้วอ่ะ เริ่มมืดแล้วอ่ะแต่ยังใส่แว่นอยู่เพราะจะไม่ได้แต่งหน้าไงขอโทษทีเถอะนะเดี๋ยวจะเห็นตาปือๆจะดำก็เดี๋ยวเราจะคือเราทำสวนขุดดินเนี่ยเราทำกันตอนกลางคืนได้เพราะเดี๋ยวจะดำจะก่อไฟ <laughs> พอเราตัดหญ้าดายหญ้ามันก็จะมีหญ้าแห้งแต่ก็ชอบก่อไฟอยากจะกลับไปอยู่ในสภาวะแบบ บ้านนอกบ้านนอกจริงๆอ่ะนึกออกไหมซึ่งเมื่อก่อนเราอยู่ที่เนี่ยคือเรา ไปใช้ชีวิตในตัวเมืองแล้วเราก็ขับรถมานอนที่นี่ไงแต่ตอนนี้คือเราจะใช้ชีวิตที่เนี่ยแบบ full option เลยนึกออกไหม โอเค โอเคโอเคโอเคไลฟ์สไตล์เปลี่ยนไปและที่เคยเล่าเนาะว่าค่าไฟที่บ้านจะทำลดลงนะจาก สี่พัน กว่าเหลือ สามพัน กว่าเหลือ สองพัน กว่าแล้วเดือนล่าสุดเหลือ สองพันสองร้อย โอ้ amazing amazing มากแล้วเดี๋ยวค่อยดูเดือนนี้ว่าจะเหลือเท่าไหร่โอเคอ่ะไปคลิปต่อไปเลยนะจ๊ะ จะตามตั้งกล้องไกลมากอะ